ใกล้ปีใหม่กันแล้วมาหากำไลสวยๆแบบใหญ่ๆใส่กลับบ้านกันนะคะ วันนี้แอดแนะนำเป็นน้ำหนักกำไลสามบาทกันนะคะ เริ่มต้นลายนี้เลยค่ะ แบบใหญ่ๆเลยนะคะ ใส่ได้ทั้งชายและหญิงค่ะ ก็จะเป็นงานกำไลลายเลสนั่นเองค่ะ แบบนี้ก็จะเป็นงานดีนิดนึงนะคะ ก็คือจะเป็นงานทรงกึ่งกำไลนะคะ สามารถปรับระดับความยาวได้ด้วยนะคะ เพราะเขาจะมีสายทดความยาวมาให้ด้วยค่ะ ใส่หน้าใหญ่กว้างๆกันไปเลยนะคะ หรือหากใครชอบแบบงานเรียบๆนะคะ ก็แนะนำเป็นงานกำไลเกี้ยงได้เลยค่ะ วงนี้จะเป็นวงใหญ่นะคะ แบบสวมเข้าไปเลยนะคะ งานเกี้ยงๆตันๆเลยนะคะ หรือเน้นเป็นงานทรงซาโบนาก็ได้ค่ะ เป็นงาน free size นะคะ สามารถบีบเข้าออกได้เลยค่ะ ก็จะเป็นงานเกี้ยงๆนะคะ หน้าเหลี่ยมแบบนี้เลยค่ะ สามารถส่งเลเซอร์ได้นะคะ หรืองานสวยๆนะคะ แบบไทยๆก็จะเป็นงานลายดอกพิกุลเลยค่ะ จะเป็นงานแพรพิกุลล้อมไปทั้งวงแบบนี้เลยนะคะ เวลาใส่นะคะก็จะมีสปริงล็อกด้านข้างด้วยนะคะ แน่นหนาเลยนะคะ หรือเป็นกำไลวงนี้เลยค่ะ ก็คือจะเป็นงานกำไลมงคลเลยนะคะ ลายมังกรนะคะ พร้อมกับอักษรจีนนะคะ ซวงสี่หรือว่าซังฮีนั่นเองนะคะ ก็คือจะเป็นงานกำไลคู่มงคลเลยนะคะ จะเป็นงานกำไลนะคะ ลวดลายไปล้อมแบบนี้เลยค่ะ งานสวยมากๆเลยนะคะ สามารถซื้อใส่เองหรือว่าให้เป็นของขวัญผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ ของขวัญปีใหม่ก็ค่อนข้างที่จะมงคลมากๆเลยค่ะ หรือชอบเป็นงานกึ่งกำไลนะคะ ก็เป็นกำไลวงนี้ได้เลยค่ะ ก็จะเป็นงานถักสานนะคะ แล้วก็จะมีเป็นงานจี้ห้อยให้ด้วยค่ะ จี้ก็ค่อนข้างน่ารักมากเลยนะคะ เป็นงานรูปหัวใจนะคะ ฉลุแล้วก็เป็นงานถุงทองด้วยค่ะ ตัวกำไลก็ค่อนข้างที่จะแน่นหนาเลยนะคะ หรือเป็นงานลายยอดฮิตแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นงานทรงกึ่งกำไลเกลียวค่ะ แล้วก็จะมีเป็นงานจี้หัวใจดาวนะคะ หรือว่าจะเป็นงานกิมตุ้งถุงทองนะคะ นี่เลยค่ะ แบบนี้ก็ถือว่าขายดีแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะ หรือใครชอบงานเรียบๆนะคะ แบบสุดท้ายนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นงานกึ่งกำไลนะคะ ตกแต่งด้านบนค่ะ เป็นงานตุ้มกลมขั้นมีนานะคะ มีหัวใจห้อยปลายให้ด้วยนะคะ ชอบงานแบบไหนนะคะ หรือสนใจสั่งซื้อแบบไหนนะคะ ก็สามารถทัก inbox เข้ามาได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทางร้านนะคะ หรือว่าสั่งซื้อผ่านทางไลน์ก็ได้ค่ะ